วันนี้ผมจะมาทำให้พี่แป้งและกิตงายเป็นแฟนกันให้ได้ เย็ดกิจ love แป้งไอ้ยามาจริง
เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อนอุ้ยกินแล้วแป้งว่ะ
เปลี่ยนเลยแป้ง love กิจเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ฆ่าได้แค่หนึ่งตัวอุบาทมากไม่ได้
เดี๋ยว
นี่ไงมีคนบอกเป็นแฟนวาเลนไทน์1วัน น่าสนใจ
แฟนนี่ทำอะไรได้บ้าง
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม แต่แป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ Naraka มีโหมดใหม่ The Evolution โหมดนี้คนน้อยเกมโคตรไว ทุกอย่างมันจะเวอร์ไปหมดนะครับทุกคนพลาดทีแตกแถมมี Cultivation หรือก็คือ Augment นั่นเอง ให้ทะลุขีดจำกัดสูงสุดได้ถึง 4 ครั้ง โดยหาจากตบคน assist หรือทำ quest ก็ได้ บอกเลยนัวยับ skill หลากหลายขึ้นพลิกแพลงได้มากโคตรมันจบละ ไปดูคนจีบกันต่อดีกว่าอ่ะทุกคนตอนนี้เราคุยกันเองระหว่างรอพี่แป้งก่อนนะทุกคน พี่แป้งยังไม่มานะ
อินทาอะไร
อุ้ย
หาตู้สุ่มนี่สุ่มตู้ไหน
พูดปุ๊บมันมาปั๊บเลยวะพี่แป้งเข้าห้องมาแล้วพี่กินพร้อมแล้ว
เข้าแล้วพี่สุ่มอยู่เนี่ยหีบบงกฎวิจิตรบอกหีบไหน
ขอภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งภาษาอังกฤษคนหนึ่งภาษาไทยไอ้เหี้ยจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยภาษาไทยซะเธอ ไปเปิดภาษาไทยไปเธออย่ามาภาษาอังกฤษโอ้ยเขาไม่รู้เอาเธอพูดภาษาอังกฤษมาเอา
ไม่เอง โหดเลยกู
กีดเกมมันเป็นภาษาไทยเราต้องภาษาไทยดีใช่ปะ
ผมเล่นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิด
ภาษาไทยอะเรียง อ่ะเธอเรียงอ่ะเธอนับมาตู้ที่เท่าไหร่เรียงมา1 2 3 4นั่นอะไรตู้อะไร
เธอกดซ้ายใช่ไหม
เธอเขากดซ้าย
ตู้กาชามันอยู่ซ้าย
ไอ้เหี้ยเหมือนคุยคนละเรื่องกัน
มัสคอตเบสซิ่งอ่ะอันซ้ายกับอันขวาใช่ไหมเธอกดอันซ้ายพอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันจะมีมังกร
มัสคอตเบสซิ่งอะไร
มาคอนเบสซิ่ง
ขาวๆ วูบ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 อยู่ตรงกลางจอเธอแล้วก็คือกล่องนั้นแหละในกล่องอ่ะมันจะมีอีมีดสั้นกับเสื้อ
อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่
ว่าไม่รู้เรื่องวะเนี่ยทุกคน
ตัวใหม่
ไม่ใช่เธอ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
เอาใหม่ดูเอาใหม่ครั้งหนึ่ง
การันตีออกแล้วเนี่ย
เธอพูดภาษาไทยเธอ
กูไปพูดภาษาอังกฤษตรงไหนเนี่ย
อ่านสะสม
ตรงนั้นไม่ใช่สุ่มกาชาไอ้หน้าที่เธออยู่ตรงเนี้ยมันคือกาชาแล้วเข้าใจไหมเธอแค่กดสุ่มอะที่มันอยู่ตรงกลางจอเห็นปะ
ตรงนี้ใช่ไหมนี่เห็นเมาส์เขาไหมนี่
ไอ้เหี้ยกูดูเหมือนคู่รักทะเลาะกันไอ้เหี้ย เฮ้ยกิจแล้วเรามีเดิมพันเพิ่มเติมหรือเปล่านอกจากเดิมพันกับลูกเพจอะเรามีเดิมพันกันเองหรือเปล่า
เรา เกมนี้เลยเหรอพี่เราจะเดิมพันอะไรกันเหรอครับ
พี่ขอท้ากิจเลยแล้วกันถ้ากิจฆ่าไม่ได้ถึง15ตัว
พี่จะบ้าเหรอเอาห้องอื่นไม่ได้แบบห้องนี้ไม่ถึงอยู่แล้วไม่เอาไม่รับ
ทำไมอะ
ยากห้องนี้ยากหัวแดงเต็มห้องเลยเนี่ยยากห้องนี้ยากหัวแดงเต็มห้องเลยเนี่ย
รับ ไปเลยเธอ รับ ไปเลยเธอ เรามันโหดอยู่แล้วเธอรับไป
ใช่ป่ะกิจมันโหดอยู่แล้วกิจไอ้เหี้ยอันติดอันดับ1 ใน 10ที่เก่งสุดในเกม
เออเธอแม่งอยู่แรงอะไรอยู่
เวอร์เวอร์พี่โอเคแตก
ใช่ป่ะเก่งขนาดนี้ถ้ากิจฆ่าไม่ถึงเปลี่ยนชื่อเป็นกิจรักแป้ง
เธอจะมา
เกมนี้มันทีมภาษาไทยไม่ได้นะพี่
กิจเลิฟแป้งก็ได้ตัวภาษาอังกฤษ
กิจ love แป้งโอเคจบโอเคนะทุกคนตามแล้วนะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเราให้ไปห้องมันบวกกันเดือดจังวะกิจ
เธอตกลงแล้วเด้อ
ใช่ใช่ห้องนี้เหมือนห้องแรกเลย
เฮ้ยบวกกันแล้วเหรอ
ไอเชี่ยมันบวกกันเร็วเกินทุกคนดูดิพี่แป้งมาพี่ช่วยสู้มา ไอเชี่ยกูไม่ได้ใครได้วะ เฮ้ยมีคนแปลงร่างหรออะไรวะเร็วจัง
ใช่เป็นคนแปลงร่างพี่ระวัง
เราปล่อยนกก่อน
เฮ้ยเอากิจกูตายไอ้เหี้ยตายไวเกินเดี๋ยวห้องเดือดเกินห้องเดือดเกิน
ช่วยเขาหน่อยเธอช่วยเขาหน่อย
ช่วยไงวะเนี่ย
เอาพี่แป้งก็ตายเหรอ
เขาก็ตายเหมือนกัน
ช่วยอะไรเนี่ยมันกลางวงล้อมขนาดนี้เนี่ย
ช่วยด้วยนี่ห้องเล่นโหมดธรรมดาไม่ใช่หรอ
แป้งก็ตายกลาง
ช่วยเขาได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึง น่าจะช่วยพี่ไม้ได้อยู่
โอเค
ไม่ได้พี่แป้งไม่ได้ชัวร์แต่พี่ไม้น่าจะได้อยู่
ขอโทษนะรู้ตัวมั่งคุณเป็นแค่พี่สาวใครจะมาชุบคุณ
ถ้าข้ามไม่ถึง15ตัวเปลี่ยนชื่อไปกินรักแป้งด้วย
ไม่ครับงั้นผมออกตีนี้เลยได้ไหม
ทำไมรักเขามันเป็นอะไรเขาถามหน่อย
ไม่เกี่ยวครับคุณตั้ง challenge อะไรยากๆโอ้โหห้องนี้
เสียหาย
โอ้โห
มันเล่นง่ายครับ
มันยากตรง ตรงไหนไหมมันยากไหม
ถ้า จริงง่ายจะตายระดับกิจใช่ปะ
แค่เปลี่ยนชื่อ
อ่ะงั้นเกมนี้พี่แป้งฆ่าให้ถึง2ตัวอ่ะ
อ่ะแล้วยังไงถ้าเขาฆ่าได้สอง
อ่ะแล้วจะขออะไรก็ได้แล้วถ้าพี่แป้งฆ่าไม่ถึง2ตัวผมขออะไรพี่แป้งก็ได้อ่ะเอาไหม
อุ้ย
จะเรียกพี่แป้งใช่
เอาคือ
ถ้าผมตั้งพี่แป้งแค่ 2 ตัว
ปะจะเรียกพี่แป้งใช่ปะเรียกใหม่ดิเรียกใหม่ก่อนตอนนี้ไม่พอใจ
พี่แป้งพี่แป้งครับ
จ้าน้องกิดว่าไงคะ
ครับผมว่าไงครับพี่แป้ง
อ่ะถ้าเขาฆ่าได้สองตัวเธอให้อะไรอ่ะพูดมาก่อนพูดมาก่อน
อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ถ้าฆ่าได้
อุ้ยอะไรก็ได้พี่แป้งคิดไว้ เปิดคู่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 
อย่าพูดเยอะเลย พามาอะไรวะเนี่ย พามาเลยตรงนี้
กิดกลัวมันไม่ใช่วะ ห้องนี้มันไม่ใช่กิด
เฮ้ย ช่วยพี่หน่อยพี่อยู่คิวเดียวเองเลย
สู้เขาไว้พี่
ฮะ กิดมันหลบธนูได้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวใหม่เพิ่งมาวันนี้ไอ้เหี้ยมึงหลบ
เร็ว ช่วยพี่
skill ได้ยังไงอ่ะ
แต่แม่งไม่ทันไปดีแล้ว
ไป
ตานี่ยังไม่นับตาบอม
ขอโอกาสอีกรอบใครที่ทายผลเมื่อกี้ตานี้ไม่นับ
พี่วอมเป็น
คือสภาพเมื่อกี้ทุกคนเหมือนเรา carry อะพี่เมื่อกี้เรา
อาทิตย์
carry 3ตัว
ทำไมต้องตั้ง challenge ให้มันยากๆวะฮะ
อ้าวไม่งั้นมันจะเรียกว่า challenge หรอ
ใช่ตั้งไม่ตั้งนะ
ก็ต้องดูห้องด้วยเกมเมื่อกี้เราฆ่ากันไม่ได้เลย
พี่แม่กำหนดให้กิจไปเอาเท่าไหร่ตานี้
อ่ะโอเค7ตัวไป
7ตัวทำไมครับ
ครึ่งหนึ่งถ้าข้ามไม่ถึง7ตัวก็ตั้งเปลี่ยนชื่อไง
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
ก็เปลี่ยนชื่อเป็นกิจรักแป้งไง
อ้าว
ไอ้
แล้วถ้าผมแบบทำได้ผมได้อะไร
อุ้ยเอาดิไอพี่สาวเอาดิ
อ่ะ ขออะไร
ให้คนดูเลือกดีกว่าให้ขออะไรอ่ะ
ทุกคนพิมพ์เลยว่าขอเป็นแฟน
เอา
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือเปล่าแค่
ต่างคนต่างปิดไมค์แล้ว
ช็อตเลย ช็อตเลย
ไม่เจ้าดูสะใจเนาะเจ้าบ่ได้บ่เสียอย่างเลยนี่
เฮ้ยผมก็แบบเสียหรือเปล่าผมต้องมานั่งทนฟังไง
มีแต่สิ่งน่ารักน่ารักสิ่งที่น่าสนใจใช้คำว่าทนฟังเหรอเจ้านี่
ก็บางทีฟังอย่างถ้าอย่างตอนที่พี่แป้งไม่ยอมกดอ่ะเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมก็แบบเอ้ยอะไรประมาณนั้น
เอาคุยอะไร
เคยอะไรนี่ไงมีคนบอกเป็นแฟนวาเลนไทน์1วัน น่าสนใจ
แฟนนี่ทำอะไรได้บ้าง
โอ้ อ่ะแล้วถ้าถามพี่แป้งสมมติว่าเป็นแฟนกันในวันวาเลนไทน์พี่แป้งจะทำอะไร
พี่ก็พาไปกินข้าวเฉยๆพี่เป็นคนดี
แล้วหลังจากกินข้าวเสร็จ
พาไปซื้อของซื้อของซื้อของ
แล้วหลังจากซื้อของเสร็จ
ซื้อของเสร็จพี่ก็ขับรถไงไปส่ง
แล้วหลังจากไปส่งเสร็จ
มึงต้องการอะไรตอนนี้ ขอโทษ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 
หมายถึงว่าเผื่อแบบขึ้นไปเล่น
เราพูดมาตรงๆ
NARAKA ด้วยกันอะไรนี้บนห้อง
ใช่เล่นตัวใหม่ด้วยการอูเจินหนันเนาะเธอเนาะเนาะเธอเนาะ
ใช่ไหมแล้วแบบเอ้ยพี่แป้งมาเล่นแบบนี้เล่นไม่ได้หนังใจเลยต้องโดนลงโทษอะไรอย่างงี้
ลงโทษแบบไหนลงโทษแบบไหนลงโทษแบบไหนไหม
พี่แป้งอยากโดนลงโทษแบบไหนอะถ้ากิจเป็นคนลงโทษเราพี่เราคิดภาพกิจเป็นคนลงโทษพี่แป้งอยากโดนแบบไหน
ลงโทษแบบมันสีดาค่อยแหละอย่างเดียวล่ะมันบ่ทำยังหรอก
เฮ้ยเธอมันกากจังวะประมาณนี้
กากยังว่าเล่นอะไรวะเนี่ยต้องเล่นไป
ไอ้เธอมันกากจังวะไอ้
ตัดภาพแห่งความเป็นจริง
หน้ากิจแม่งลอยไปเลย
เขากันขายพี่แป้งหมดเลยไม่ใช่หรือวะ นะพี่ไม้กูเลือกอะไรได้บ้างเนี่ยถามเถอะ
ผู้ชายให้เป็นงี้แหละกิจ
โอเคเขาบอกรักอะเขาแพ้เขาบอกรักอะ
ผู้ชายให้เป็นงี้แหละกิจ อุ้ย พี่แป้งจะแพ้ด้วยเงื่อนไขอะไรนะพี่แป้งจะแพ้ด้วยเงื่อนไขอะไรนะ
ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยถ้าข้ามไม่ถึง10ตัวไงเดี๋ยวบอกรักกลางไลฟ์เลยคนเรามันง่ายๆอย่ามาเม็ด
เฮียกล้าพูดนะ
ถ้าถึงบอกรักถ้าไม่ถึงเธอเปลี่ยนชื่อนะโอเคตามนั้น
โอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ก็ไปม่วนน้ำแหน่อยู่ไซนี่
กิดมา 3 คนน้องกิดมา3คนกิดพี่เมียตีกิดมาไหลมากิดไหลมา
กดปีกดปีกดปีหน่อยกดปีหน่อย
อ๋อไม่ได้อยู่ข้างล่าง
โอ้พี่ไม้มันนันตีพี่ถอยเลยไม่โดนปาโลแน่
คิวอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
ยาสตัน โอเคกูทำอะไรไม่ได้แล้ว
หนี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 รอตีมันหมด
เขาตื่นเต้นอะไรกันวะ
ลุมแม่งป่ะพี่ไม้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
มา
ลุมว่ะเฮียพี่สองตัวว่ะพี่ชาย
หน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลุมยังไงวะเยี่ยมมันมี2ตัวอ๋อเจอแล้วเจอแม่งแล้ว
เออช่วย ช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โดนโดนโดนค่อยโดนค่อยโดน
ยโอ้ย
ค่อยโดนโอ๊ย
โอ้ ย
โอ้ยโดน
โอ้ ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เครียดอ่ะ
ไอ้เชี่ยกิจยังไม่เกิดอะเรารออะไรวะไปดิพี่แป้งชิบหายแล้วมีคนมาช่วยด้วยเฮลเฮลไอ้ยาฟิลซัน
ไหนไหนไหน
ฟิลซัน
โคตรมันนะเว้ย
Feel the sun เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรขนาดนี้
เอาเจ้าค่อยกำลังไปบ่ทันแหม
โอ้โห
โอ้ไหม
กูว่าทรงนี้ยืนดูกูแน่ๆนั่นแกจริงด้วย ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่
ไม่เฝ้าก็ไปเลยไม่เฝ้าก็ไปเลย
พี่แป้งแล้วขอร้อง
พี่บอกแล้ว
ผมจะทำให้พี่ไปเดทกับกิจพี่แล้ว
เห็นบ้านที่พี่ดูเพราะอย่างนี้แหละ
สุดยอดครับสุดยอด
ไม่ต้องอ่านสถานการณ์ไงเออไม่เหมือนคนบางคนเนาะมันทิ้งเราเนาะไหมเนาะ
ดีว่ะ ผมโดนเบลตี้ผมต้องลากไปให้ไกลที่สุดครับไม่งั้นเพื่อนโดนตีน
ผมขอโทษคนที่ไทยประมาณ15นะผมขอโทษแฮชแท็กไทยใหม่
อย่างผมไม่ได้เล่นตัวหลักครับอันนี้มันแบบ
โอ้คุณก็เล่นตัวหลักสิครับคุณไม่ถึงอ่ะคุณไม่ถึงคุณก็บอกรักแค่นั้นแหละไม่ยาก
เอา นับเกมหน้าเดี๋ยวเล่นตัวหลักละ
โอ้เดี๋ยวมานับเกมหน้าเธอ มันเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังอยู่
ก็เล่นเอาใจลูกค้าก่อนไงมันตัวใหม่โอ้โหคุณน่ะเล่นทำไมโยโตครับเกมนี้มัน
โอ้ มาหาพูดนะวะ ผมเล่นตัวใหม่อยู่ครับคุณ
แม่งเปิดมา 2ปีคุณไปเล่นตัวเก่าทำเพื่อ
ตาคุณฝาดตาคุณฝาด
จริงเหรอไหนพี่แป้งเรากด skill กด
วัดมันตายแล้ว
F ให้ผมดูหน่อย
ต้องให้กิจบอกรักก่อนที่ค่อยกด เอาเจ้าไม่อยากดูแล้วบอกเจ้า
ไปดีกว่าไปฟาร์มเดี๋ยวเราไปฟาร์มแล้วเราจนเกิน
เธอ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  เธอ
อะไร
เอารำคาญเหรอฮะรำคาญเหรอ
พี่แป้งมันพูดไปเรื่อย
เป็นพี่พี่จะทนไหวไหมวะใช่ไหมฮะ
เหงาว่ะ เฮ้ยเจอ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 
พี่จะทนกับคนแบบนี้ไหววะพี่ตอบผมทีดิ
เฮ้ยเธอทนเหรอเธอพูดว่าเธอใช้คำว่าทนเหรอ
ไม่ถ้าเรารักกันเราก็ต้องมีทนกันบ้างกิจมีแบบปากเสียงกันเล็กน้อยใช่ปะโอ้ยเจออีกแล้วกูว่านะจริงๆแหละเราไม่เจอคนธรรมดาแหละแต่ไอเนี้ยแม่งล่าทั้งห้องไอ้เหี้ย เฮ้อ
อย่าสั่นไว้ โอ้ยพี่สามตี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 
เฮ้ยกำลังไปอยู่ตรงไหนกันน่ะกำลังวิ่งไปอยู่
ตี สาม
พี่แป้งมาเลยพี่แป้งสามตีตีใหญ่พี่ใหญ่แบบ
เออพี่กำลังไปอยู่พี่กำลังไปพี่กำลังไป
มโหฬารนะพี่ใหญ่แบบมโหฬาร
พี่วิ่งเหมือนเราชาร์จเลย เฮ้ยมันทำเธอวะ
เฮ้ย ยิ้มแจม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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่หลุดมาคนเดียวไอ้นี่หลุดมาคนเดียว
เออเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เฮ้ยมันทำเธอวะ นี่ไงแต่ว่าเขาปกป้องเธอได้ปะ
เออ ใครเอาดาบคู่ม่วงกูไปขอคืนด้วย
ไม่ให้อยู่ที่ค่อยนี่แหละ
อ๋อแล้วแต่
นะอะไรนะแล้วแต่ เมื่อกี้ฉันช่วยชีวิตเธอนะ
ฉันช่วยชีวิตเธอ
ไม่ต้องการความช่วยเหลือครับ
ฮะอะไรนะ
นี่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 มามามา
โอ้ยน่าปล่อยตายว่ะ
เกต
อย่าไปเรียกอย่าไปเรียก
ไม่กิจถ้ากิจตายเราชิบหายหมดพี่แป้ง
เรียกพี่ดิ เรียกพี่เลย ที่สามารถช่วยเจ้าได้
กูจะตายแล้วจ้า
กลัวปืนยิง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 
ไม่มีอาวุธดีๆเล่นเลย
มันโลแล้วมันโลแล้วเจ้าใจร้าวเจ้าจะตายแล้ว
ผมเนี่ยจะตายเหมือนกันเนี่ยพี่แป้งลุมพี่แป้งลุมตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อเฮีย
เอามาสู้กันมาสู้กันมาสู้กันกลัวปืนยิงแม่งแล้วเฮียมาดิ
นี่
เฮ้ยได้ไป
พี่ตรงนี้
เอ้ยตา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 ย
ไปเนี่ยแล้ว
เก็บยาเก็บยาเก็บยาเก็บของเก็บยาเก็บของเก็บของแล้วหนี
ลุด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 
มา
โคตรหิว
ยาหมด
เฮ้ยจับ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 เอาไม่โดน เฮ้ยมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
ผมควัก
โอ๊ย
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูง
ไม่ผมฟิลตันไม่ผมฟิลตัน
โอเคพี่ใส่แล้วพี่ใส่แล้วกินพี่หมดฟิวเดอร์ซันพี่หมด
ไม่เป็นตายสวยพี่
ตายตาย
โอ้ยสวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตาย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 เหลือตัวเดียว
ผมยิง
ยิงปืนปืนพกปืนคู่ปืนคู่ปืนคู่ที่มาแผ่นใหม่ปืนคู่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ
นี่ไงฮิปเปอร์
เฮ้ยนี่เจอแล้ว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 
ลุงดิ
เหยี่ยวจับ
โอเค
เย้
เอายังไม่ตายอ่ะเอาไปอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่อยู่นี่โล
เอ้าเอามันไม่ตายอีกเหรอทำไมไม่ตายอ่ะ
ผมควักผมบีบโอเค
เย้ ไอ้ที่เราชนะได้ไงวะเมื่อกี้ผมบอกเลยอย่างต่ำผมได้สัก3 คิว
เตรียม
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
ผมรับไม่ได้ไอ้เหี้ยค่าศูนย์
เฮ้ยแล้วมันมีคนหนึ่งที่มันข้ามไม่ถึง7อ่ะข้ามไม่ถึง10อ่ะ
จริง จริงจริงจริงตอน
ไอ้ทำเป็นเงียบนะเธออย่ามา
แรกบอก 7ทำไมอมยิ้มนะ
เน็ตเขานับแล้วตานี้นั่นเปลี่ยนเลยตอนนี้เลยรอแล้วอ่ะรอแคปแล้วอ่ะแคปไปบอกในกลุ่ม Naraka Bladepoint แล้วอ่ะเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรกิจถามกิจ
สาม ผมต้องเปลี่ยนจริงๆหรอ
ไม่ทำ
มันเป็น challenge ไงกิจนิดหน่อยนะเป็นอะไรไป
เป็นอะไรไปแค่รักเขาเป็นอะไรไป
ให้คนแก่เขามีความสุขเลยกิจไหม
เฮ้ย
โอเคมันแก่ใช่ไหมอย่างนี้เข้าใจได้อย่างนี้เข้าใจได้
ไหมจะพูดใหม่ดิ เด็กเวร
เปลี่ยนได้จริงเหรอ Change name to กิจเลิฟแป้ง question mark
ไม่ต้องมา question mark
ไม่มันถามมันเขียนว่าทิปเนี่ยมันถามเราอยู่เนี่ย
มันถามแบบว่ากิจรักแป้งปะล่ะมันถามอ่ะ
อุ้ย
แล้วตอบดิ
เอาไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนได้จริง
เย็นกิจเลอแป้งไอ้ยามาจริง
เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อนโอ้ยกิจเลิกแป้งว่ะเธอเร็วนะครับ
พอใจแล้วใช่ไหมพอใจแล้วรีบกดครับเขารอเล่นกันอยู่เนี่ย
เธออย่ามาเขินอย่ามาเปลี่ยนเรื่อง
เอาว่ะ
love จริงเปล่า love จริงเปล่า
ที่ในเกมครับ
เอาอุ้ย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 เป็นไงล่ะชื่อในเกมเป็นไงล่ะ
โอ้ยแค่ชื่อในเกมหมอแค่ชื่อในเกมเหรอเธออ่ะแล้วชีวิตจริงเป็นไงชีวิตจริงเป็นไง
แล้ว
ชีวิตจริงก็เป็นเหมือนในเกมไงครับ แกะ ใจวายเลยปะ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย เฮล
กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว ใครมันเริ่มคำว่าคนแก่วะตบปากตามยุตัวเองเดี๋ยวนี้ เออเวลากิจ love แป้งคิวได้มันก็จะตะโกนไปเลยว่ากิจ love แป้งใช่ไหมคิวตืดตืดตืดนี่ฮะประกาศสักดาไปเลยฮะ
เอ้ย
<laughs> เห็นกระทั่งเซิร์ฟ
เฮ้ยผมว่าต้องท้าพี่แป้งบ้างกว่ากิจใช่ป่ะแป้งเอาเปรียบไปป่ะพี่แป้งต้องโดนท้าบ้างนะน่าเกลียดเกินหลายรอบแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพี่แป้งฆ่าได้ไม่ถึง
หาพี่แป้งเลย 5 คิวพอ
ใครกัน
4ตัวพี่แป้งเปลี่ยนชื่อเป็นแป้งเลิฟกิจจบกาวเปล่า
เท่าไหร่นะสี่ตัวเหรอสี่ตัวโอ้ไม่ยากสามได้ปะ
4 ตัว ไม่ได้ <laughs> แม่งเอ้ยยังต่ออีก
โอเคพี่มันไม่เม็ดอยู่แล้วพี่ไม่เม็ดอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้วเหรอทำไมเร็วจังอะไม่
ไหวกินไหวพี่จะฆ่าเพื่อให้พี่แป้ง
ไปเจ้าอีกแล้วบอก
ฆ่าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมามามา
ไอ้เหี้ยไอ้ใจร้าวเรียบร้อยโทษทีนะครับ <laughs> อดนะจ๊ะอดนะ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยไม่เจ้า
เอาเหี้ยตายเลยโอ้โหเหี้ยเอาแต่แย่งพี่แป้งไอ้เหี้ยกูอยากชอบพี่แป้งก็ตายคนนี้ตายกูแล้ว ไม่ได้พี่ได้พี่มีทองมาทำได้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เจ้าเอาเหรอ
อะไรนันชักเหรอเอาเข้าไป
เอา อะไรชักชักนะ
นันชักครับ
อ๋อนัดชักเหรอ
เอาได้
นัดใช่ไหมเหรอจะชัก
จ้า กินพี่จับให้อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมาติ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  มาอุ้ยเชี่ยโดนล็อกว่ะ
เบนพี่ออกอย่างนี้ก่อน
ไอ้เชี่ยแม่งตามกูมา มาดิ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างตัวนึง
อุ้ยเชี่ยโดนล็อกชิบหาย
ใจเราด้วย
ตอนนี้กูเริ่มอยากเปลี่ยนไปเล่นจิ้งจอกแล้ว
พี่ไม้ถอยพี่ไม้ถอยมาสิ ขึ้นข้างบนเลยพี่โดดขึ้นข้างบนเลย
ไปเจ้า
ว้ายไอ้เหี้ยมึงยังตะขอโดนกูอีกเหี้ย โอ้โห
ไม่เจ้าเห็นพี่ไหม
ไม่เห็นพี่เพราะผมเป็นวิญญาณไปแล้ว เรียบร้อยครับ1ตัวหรือเปล่าอาจจะมี2ก็ได้ใครจะไม่เห็น
อย่างพริ้ว
เย็ดเย็ด ชีวิตจริงกิจพิวอย่างนี้ไหมพี่แป๊ก
เฟี้ยวอ่ะ ผิวป่ะเธอผิวป่ะเอาเงียบทำไมอ่ะเอาเงียบทำไมอ่ะ
แล้วเธอว่าเขาพิวมาล่ะ
อุ๊ย
เอาต่อดิพี่แป้งพิวหรือเปล่ากิจถาม
ฮะก็ผิวดีก็ในแถวก็ผิวเนี่ยผิวเลย
อ๋อ
เด็
ก็ได้หมายถึงชีวิตจริงนะ
อ๋อเออฮะก็เล่นเกมในชีวิตจริงไม่ใช่บอก
ปกติในชีวิตจริงเล่นเกมอะไรพี่
แล้วกับเป็นพอยต์
เขาเบี่ยงประเด็นนะทุกคนดูดิ
เออมันสู้อ่ะกิจมันสู้อ่ะไปไม่เป็น
ไอ้เชี่ย1 ต่อ 3ว่ะ เฮ้ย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 
เออเยโด
เฮ้ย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 เย็ดโอ้เย็ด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 
เยโด เยโด ไอ้เหี้ย
เย็ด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 เฮ้ยตัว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 
กิดเลิฟแป้ง double kill ครับ
ตัวตัวกินตัวตัว
ไอ้เหี้ยสายฟ้าใจเย็นน้องพี่
เย้กิจเลิฟแป้งชีวิตนี้เขาจะถวายเพื่อแป้งสามป๋องผมสัมผัสได้ถ้ากิจฆ่าคนนี้ได้เขาจะตะโกนแน่นอนว่ารักแป้ง มีดาบแดงดาบแดงพี่แป้งช่วยเชียร์หน่อยดิพี่
ดูอยู่นี่ดูอยู่นี่ โอ้
โอ้โห
เย้
เย็ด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 
ของเย็ดอ่ะ
เย็ดเย็ดอันที่สามเย็ดเย็ดเย็ด
อะ
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดไอ้เหี้ยมีคลิกสไนด์ด้วยเหี้ย
ขอเน้นที่หัว
เย้ไอ้เหี้ยกินแม่งไอ้เหี้ยกินแม่งเอาเกินมาทุกคนอ้าวแล้วยังไงพี่แป้ง
เริ่มเกมใหม่เลยไหมหรือไง
อย่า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 ไม่พี่แป้งเปลี่ยนชื่อดิแป้งเลิฟกินอ่ะเปลี่ยนดิ
ผมลืมแล้วเนี่ย กูลืมแล้วนะเนี่ย
เปลี่ยนเลยแป้งเลิฟกินเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ฆ่าได้แค่หนึ่งตัวอุบาทมากไม่ได้เปลี่ยนเลยแป้งเลิฟกินเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ฆ่าได้แค่หนึ่งตัวอุบาทมากไม่ได้
เดี๋ยวเจ้าใจเย็นเด้อถ้าเหมือนมีอะไรในใจนั้นไหนไหนเขาเขียนยังไงเขียนตัวพิมพ์ใหญ่บอกอ๋อทุก7 วันจะแก้ไขได้หนึ่งครั้ง
เย้ไอ้เหี้ยเปลี่ยนจริง
ตาหน้าถ้าใจร้าวฆ่าไม่ถึง5 ตัวเปลี่ยนชื่อไป
พี่ผมเล่น3ตาผมยังไม่ได้เกิน3ตัวเลย
อ๋อมันมี challenge กันทุกคนเด้เจ้าจะมาเอาเปรียบคนอื่นมาได้เด้
ให้กิจนะให้กิจกำหนดแล้วผมว่ากิจแฟร์สุด
ใจร้าว49
อุ้ยไม่ได้บอกรักใครแต่โดนบูลลี่
ทำไมตั้งชื่อไม่เหมือนกันล่ะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่บอก
บอกแล้วว่าเธอไม่มีศิลปะในการตั้งชื่อมาได้เท่ใครเขาตั้งชื่อตัวใหญ่หมด
เอ้าเธอแสดงว่าเธอใส่ใจในชื่อนี้อะเด็
นี่เธอจะบอกว่าเธอไม่ใส่ใจใช่ไหม
อุ้ย
เขาชอบอะไรใหญ่ๆเขาก็เลยพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย จบไหม
อีกิจอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้กับไอ้กิจบอกกูเล็กกูยอม
เฮ้ยเฮ้ยเธอยอมได้ไงวะเธอเถียงดิ
อุ้ย
ไม่เถียงครับของแบบนี้ไม่ใช่เอาไว้อวด
เธอไม่เล็กนะ
เออทำไมอ่ะเราถ้าสมมติกิจได้ขึ้นมาไม่ชอบเหรอ
โอ้ย เธอเถียงดิมันไม่ใช่ความจริงเธอต้องพูดสิ
แสดงว่าของกิจเป็นยังไงพี่แป้งก็พี่แป้งบอก
มันใช่เรื่องมาถามค่อยไหม
อ้าวก็พี่แป้งบอกพี่แป้งรู้ผมก็ต้องถามไป
ไปรู้ได้ไงครับ
อุ้ย
รู้ก็ต้องเก็บไว้คนเดียวจ้ะรู้ก็เก็บไว้รู้คนเดียวของอย่างเงี้ย
พี่แป้งกับพี่กิจเป็นอะไรทะเลาะกันตลอดนั่นสิ
ไม่ได้ทะเลาะกันคุยกันแบบนี้อยู่แล้ว
เมื่อกี้คุณไม่ชงอ่ะแบบเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยอุตส่าห์คนอุตส่าห์ชงให้โอ้ทิ้งขว้างจัด
เอ้ามันบ่มี challenge เนาะเมื่อกี้ชงก่อนนะ
มันต้องมี challenge ทุกเกมใช่ไหมเนี่ย ชีวิตติด challenge เหรอ
เหมือนอยากเอาเปรียบสังคมอะไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้พี่ได้ก่อนเว้ยพี่ดาบทองนะเว้ยพี่ดาบคู่ทองนะรู้เปล่า
กิจพี่ขอทอยพี่ไหมขอบ้างดิ
ไม่มีพี่ผมมีถืออยู่เล่มเดียวเนี่ย
โถเอ้ย กิอยากได้ป่ะกิอยากได้ป่ะ
ของทองมันหายากนะพี่ไม้
เธออยากได้ไหมเธออยากได้ไหม
ไม่เอาครับมีแล้ว
งามเว้ย
บักครัวมึงดิแล้วยังชมพี่แป้งได้อยู่ปะ
ต้องมีตังค์ 7,500
ไปหาเดี๋ยวไปหา
นี่ไง 7,500 ค่าสู่ขอ
7,500มาสู่ขอเขา แน่มีค่าแค่7,500หนึ่งบอก
เขายอมให้เงินก็ดีแล้ว
ไปตายสองพี่ ตายสาม
เฮ้ย
เยโด
สวยสวยพี่เก็บของให้หมด้
โอ
ไอเชี่ยหมดแล้วว่ะตายหมดเชี่ย
รวย
เยโด
เย
เย้
เร็ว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 รีบมาเติมรีบมาเติมรีบมาเติมมันจบแล้ว แถวตรงพี่แถวตรงพี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
อุ้ยเชี่ย
แล้วไม่มีอาวุธแดงอ่ะไหนบอกเอามาให้ไง้
โอ ยก็จะโลภเป็นอาวุธแดงอีกพี่ไม้จะตายแล้วช่วยก่อน
ยากูกลางโลแล้วเกมกู
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยมันเอาปืนไฟเผามันเอาปืนไฟเผากูทะลุโล่ไอ้เหี้ย กูตาย
ทุบก่อนเธอชุบก่อนให้พี่ไม้เล่นก่อนอย่าทิ้งเพื่อน
เดี๋ยว มันจะตายแล้ว ไหน
ไม่ใช่
กำ
ทั้งมันเราต้องให้พี่ไม้ลุกขึ้นมา
ลัง ไปหาไม่อยู่เดี๋ยว
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กำลังไป เออ
อ่ะหมดแล้วดิชนะแล้วไอ้เหี้ยคาดหนึ่งอีกแล้ว
โอ้โหฆ่าไป11
ไม่พี่แป้ง damage น้อยกว่าผม
ทำไมนี่
ทำไมพี่แป้งค่า5วะ
โอ้โหพี่ฆ่าเป็นผักเป็นปลาแรกๆอ่ะ
damage น้อยกว่าผมอีก stream ที่ผ่านมาผมโคตรเก่งเลยแม่วันนี้เป็นกี่ไม่ได้ อุตส่าห์ไปฝึกหลังไม้มาให้บัดซบโคตรน่าเกลียด
อ๋อถ้าเจ้าถ้าไม่ถึงจะเปลี่ยนชื่อนี่ไหม
เฮ้ยอะไรใครพูดเลยพูดเองหรือเปล่า
ไม้49อ่ะคนอื่นเขาทำหมดเหลือเจ้าอ่ะ
ให้แบบคนไม่มีแฟนอย่างเดียวทำพอแล้ว
ไม่ได้วะ อุ้ยโอ้โห โอ้ยอมหรือเปล่าคุณปสป เขาบอกคุณไม่มีแฟนนะคุณยอมหรือเปล่า
อ้าวเขาก็ไม่มีนี่แล้วก็พูดอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย เขามีคุณไม่รู้หรือเปล่า
เออคุณมีแฟนเหรอคุณกีด
ไม่มีครับ
เห็นไหมเขาไม่มีเธอเจ้า
แล้วก็ไม่เชื่อผู้ชายบางทีอาจจะโกหกก็ได้
เออโกหกปะเนี่ย
ไม่โกหกครับโกหกทำไม
อ่ะหัวเราะด้วยนะ <laughs> มีพิรุธมีพิรุธนะ
ผมเปลี่ยนนะเพื่อความแฟร์ใจร้าว49กูอย่างชอบเปลี่ยนละ
เฮ้ยคนจริงว่ะเขาคนจริง
เออ49มีหัวใจป่ะทุกคนใช่ป่ะ
เธอมีหัวใจไหมบอกเขาไป
ฮะ
<laughs> จังหวะช็อตไอ้ยาฮะ เราพูดถึงน้ำหนักกันนะทุกคนเข้าใจปะ
อ่าใช่หมายถึงน้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่นะ49อ่ะ
ใช่ใช่ 69 69
69โอ้หนักเหมือนกันนะ <laughs> ใหญ่นะเอ้ยหนักนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ช่วงนี้มีพุงช่วงนี้มีพุง
หนักตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยพี่แป้งติมาเอาเลยพี่ เย็ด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  เย็ดเย็ดเย็ดพี่แป้งกด skill ulti อีกรอบเลยพี่หมดแล้ว เย็ด
ไม่ธรรมดา
ไป
เก่งมากอ่ะออกเลยเหรอ
ออกดีกว่า รักไหมอ่ะ
อยากเล่นก็เล่นต่อก็รอได้
ไม่บอกว่ารักไหม
ไม่
อุ้ยเชี่ยเกิดมาของทองเฮียวันนี้แหละกูมาแล้ว ปึ๊บโดน เฮ้ยค่าหนึ่งใจร้าวมาแล้ว ใจร้าวใจร้าว ใจร้าว ใจร้าว เฮ้ย ไอ้ไม่ตายด้วย ย่าค่าสองไอ้เหี้ยกูมา วู้
โห
เออเขาจะมิดแล้วน่ะ
เฮ้ยหลบได้ไงวะ
เฮ้ย โดนมึง
มันรู้มันรู้มันเออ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 เก่งมากเก่งมาก
เก็ต ไอ้เชี่ยมันอติ สวยเย้3ตัว กินไปไหนบ้างพี่ติดอยู่
เฮ้ยโอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้วะ
ไอ้เชี่ยกูตายเหมือนกันโอ้
เกิน
มันตายไปแล้วไอ้ตรงนี้อะยังไม่ตายเลย
ไอ้เชี่ยไม่น่าเสียสมาธิเลยพี่แกต้องไปเกิดแล้ววะ
รีบมาเถอะพี่ผมโดน3-1แล้ว
โอเคไปพี่ไอ้เชี่ยกินตายพี่
เอาเกตตายเอาชิบหายละ
ได้ตีไปแล้วตัวนึงแต่ว่าไม่ไหวหรอกพี่ถอยเถอะ
อ้าวไม่ทันแล้วพี่โผล่มาแล้ว
ไปเลย
โอ้โหเยอะเยอะจังอะ
พี่แป้งถ้าพี่แป้งจะตายก็ไม่ต้องมาพี่ปล่อยผมตายคนเดียวพี่หนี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 มัน
แล้วพี่ทำไงอะไม่ใช่เราต้องตายด้วยกัน
หนีดิ มันให้เอาไม่ให้เอา
ไม่ให้หรอก
ไม่ได้ให้
โอ้โหสัตว์เอ้ย โอ้โหโอ้โหใครโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหพื้นคืออะไรเนี่ยกูลอยเป็นลูกบอลเลยเมื่อกี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Naraka Bladepoint นะครับผมเกมฟรีที่อยากให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเล่นแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีโหมดใหม่ด้วยนะครับผมใครอยากเล่นโหมดใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่บันเทิงเส้นทางวิวัฒน์นะครับทุกคนก็มาเล่นกันมาโดนกันนะครับยังไงใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมบ๊ายบายเจอนะครับผมทุกคนที่มาดูวันนี้นะครับผมสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ